เอาครับครึ่งเวลาหลังเนี่ยจะกลับมาทำการแข่งขันกันต่อ ครึ่งแรกเป็น Return ที่นำอยู่3-0ครับ ต้องบอกว่าแป้นแลนเนี่ย ลงเล่นด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่ามาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ โอ้แล้วยิงจังหวะนี้เอาแล้วโอ้โหดูว่าเกือบจะทำได้เหมือนกันครับ Return แป้นแลนเนี่ยก็ยังเล่นด้วยผู้เล่นที่น้อยกว่า1คนครับ ต้องบอกว่าเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ย แม่ทำเต็มที่ครับวันนี้ครับ มีเท่าไหร่ก็สู้เท่านั้นครับ ต้องชมแล้วเนี่ยเป็นสปิริตของทีมล้วนๆเลยครับ ให้มายังติดบล็อกครับ แล้วออกมาทางซ้ายครับพี่แอม ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ เนี่ยจังหวะนี้ขึ้นหน้าไม่ได้ครับ ตรงกลางเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีเลยครับสำหรับแฟนแลนด์ ปั๊มบอลกันแล้วจังหวะนี้น่าจะทำออกไปครับ Return แป้นแลนเนี่ย ตอนนี้ โอ้สู้อย่างเต็มที่แล้วครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้ว คนน้อยกว่า1คนก็จริงครับ แล้วต้องบอกว่าตัวสำรอง วันนี้มาไม่มีใครมาเพิ่มแล้วด้วยครับ มี6ก็เล่น6ครับเนี่ยแล้วตอนนี้โดนนำอยู่3ประตูจังหวะนี้ โอ้โหดูวันทูกันครับ Return ยิงยัดมาแล้วโอ้โหฉลับหัวออกหลังไปครับ ย้อนกลับมาตั้งที่พี่แอมจังหวะนี้จะเปลี่ยนมาทางขวายังติดบล็อกออกข้างครับได้ไปลูกทุ่มครับแฟนแลนด์ พี่แอม แล้วฟาวจังหวะนี้ จะได้เป็นลูกฟรีคิกครับจังหวะนี้แป้นแลน ปั่นมาแล้วโอ้โหแม่บอลมันน้ำหนักค่อนข้างเบาจังหวะนี้ก็เข้ามือสบายๆครับ ทิ้งมาทางซ้ายจะให้บูมลูกนี้พยายามกระดกกลับมาเนี่ย โอ้แล้วเตะอัดจังหวะนี้เสียบอลแล้วดูครับก็ยังยิงออกไปทางเดิมครับ พยายามจะยิงไปที่เสาสองก็มีโอกาสลองไปแล้วเป็น2 ครั้งครับแต่ว่า ยังไม่ตรงกรอบเลยครับ ทิ้งมาฟรีลูกนี้ก็เก็บบอลไม่ได้ครับ เป็นลูกตั้งเตะของ Return ครับ อาร์ม โยนมาลูกนี้ก็ โอ้โหแล้วจะหนุนให้เพื่อนทางซ้ายครับ บอลลึกออกข้างไปเองครับ แล้วดูว่าจะใช้ความเร็วพาบอลไปริมเส้นลูกนี้ทำออกข้างไปอีกครับ ปั๊มไปโด่งขึ้นหน้าเลยครับจุดพุมาแพ็คเอาบอลลงแล้วโอ้ไปแย่งกันเองครับกับตี โดนสวนกลับมาตรงกลาง โอ้แล้วได้ฟาวล์ด้วยครับแป้นแลนจังหวะนี้ เอาละครับจะได้เป็นลูกฟรีคิกบ้างครับ อย่างที่บอกครับแป้นแลนเนี่ยเล่นด้วยตัวผู้เล่นน้อยกว่า1 คนครับ ไม่ได้มีใครโดนใบแดงแต่อย่างใดครับแต่ว่าพวกเขามากัน6 คนครับ วิ่งมาแล้วยิงอัดลูกนี้ยังไม่ได้ประตูครับแป้นแลน แพ็คโยนยาวขึ้นมาบูมกระดกมาลูกนี้ก็โอ้โหดูว่าผู้รักษาประตูใช้หัวเล่นแล้ว ปีนดักได้แล้ว ดูว่าไม่เตะบอลทิ้งด้วยครับ ให้มาตามช่องหลุดขึ้นมาทางขวาครับ แล้วยิงจังหวะนี้เอาแล้วครับตีไข่แตกแล้วเป็น1-3นี่แล้ว โอ้โหต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเล่นด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่า1 คนครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยน้อยกว่าก็จริงครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะยิงเนี่ยเฉียบขาดมากๆครับ โอ้ยิงเบียดเสาเข้าไปเลยจังหวะนี้ตีไข่แตกแล้วเป็น1-3ครับเอาละ ได้มาแล้ว1ประตูครับแป้นแล้นอ้าวแล้วจังหวะเนี้ย2-2ครับ นัดให้มาตรงกลางไม่ยังไม่ถึงเพื่อนครับ ปั๊ม บูมเบิร์ลูกนี้ไม่ดีครับพี่แอม ปั๊มหลุดมาทางขวาจังหวะนี้ยิงอัดแน่เดินปัดทิ้งออก ด้านข้างไปได้ครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ ทุ่มมาเล่นเร็วเลยครับแป้นแล้นเอาแล้วครับจะสวนกลับจังหวะนี้ ปีนทางขวาครับ ล็อกเข้าในแล้วโอ้โหดูครับยังโดนอาร์มแย่ทิ้งออกมาได้ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับ Return จะเอาหนุ่ยลงมาครับ เอาบูมออกไปพักบ้างครับแล้วชิปมาจังหวะนี้สวยครับนัด ย้อนกลับมาตั้งที่พี่แอม ต้องบอกว่า ผู้รักษาประตูของ Return เนี่ย ผมไม่ถนัดลูกกลางอากาศอยู่แล้วด้วยครับ ยังโหม่งทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเล่นเร็วเลยครับแท็กปั๊ม ย้อนกลับมาแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบอยู่ดีครับ โอ้โหวันนี้ได้ลองส่องจากบริเวณนี้ไปหลายครั้งแล้ว นัด ดูครับ โยนข้ามมาอ้าวแล้วติดที่อาร์มจังหวะนี้เตะทิ้งออกไปก่อนเลยครับแม่เกือบจะโดนโถมอยู่แล้วครับ ได้เป็นเตะมุมอ้าวแล้วกรรมการบอกน่าจะได้เป็นลูกทุ่มครับ จะให้นัดมาเป็นคนทุ่มครับกันแลน ทุ่มไกลมาลูกนี้ก็เตะทิ้งออกมาก่อนครับยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ พี่แอม แล้วไปเล่นยากยิงสวนจังหวะนี้ก็บอลยังเบาเกินไปครับ ปีน ดูครับ แล้วล็อกเข้าขวาไปริมเส้นลูกนี้ โดนลุมอยู่2คนคลายบอลออกมาตรงกลางนัด โอ้โหแล้วจับจังหวะแรกไม่ดีแต่ยังได้อยู่ครับฟิล์ม บังอยู่แล้ว
ความรู้สึกว่ามันไม่ดีไม่พอใจก็ออกเสียงได้ครับไม่เป็นไรครับผมพูดได้เลยนะแต่
ปึ้ง
ฟัง
โอ้โหจังหวะเนี้ยพยายามจะวิ่งมาใส่แต่ว่าบอลเนี่ยกดไม่ลงครับนัด
เป็นร้อยผมว่าจะพูดเป็นสิบเป็นร้อยผมไม่รู้ครับใช่ป่ะแต่ลักษณะถ้าวันเนี้ยผมนะก็มีน้ำพูดเหมือนกันพูดเลยไหมผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันเพราะคนที่รับสารมาใครฟังกันหนูพูดเขาก็ไม่อยากฟัง
แล้วจังหวะเนี้ยไปได้ครับทางขวาหลุดมา2คนครับ Return แล้วยิงอาจโอ้โหเนี่ยคนเดียวจังหวะเนี้ยโซโล่ตั้งแต่ขึ้นสนามครับ
เขียนเลยว่ามันเป็น จะไปรู้ได้ยังไง
โอ้โห ต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยโซโล่คนเดียวตั้งแต่ขึ้นสนามครับ ล็อกหลบมา 2-3 คนแล้วยิงด้วยซ้ายครับเสาแรกเรียบร้อยเลยครับ โอ้ทิ้งห่างอีกครั้งหนึ่งเป็น4-1ครับ
เสียงเพลงไม่เป็นไรหรอกพี่บอกไม่รู้บอกว่ามันได้
ครับ
ไอ้คนที่เล่นคน ได้ บอกผมสิ วิ่งลงมานั่ง
คุย ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
จากที่เขาพูดว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่แบบ ผมสองคนข้างตัวครับมันก็เลยดังผมก็อยู่ข้างให้ครับ เลยเมื่อกี้โอ้โห
โอ้โหแล้วบอลเล่ลูกนี้ก็ ยังไม่ตรงขอบครับ
บอกไม่เลยว่าไม่เขาเดินมากระสายเดินบอกว่าผู้ใหญ่ก็พูด
จับบอลลงแล้วโอ้โหลูกนี้จับบอลไม่ดีครับ
เออ
จีน
บอกคุยกันด้วยเหตุผล
ยิงไกลแล้ว บอลกระฉอกแล้วตามมาเก็บไว้ได้ครับ
ไม่กล้าคุย
สาดทิ้งมาจะให้ปั๊มลูกนี้ทันหรือเปล่าทันแต่ว่าเตะทิ้งออกไปก่อนครับ เล่นเร็วมาลูกนี้
วันนี้ไม่พอใจ
ทีม ตรงกลางมีเพื่อนอยู่ทางซ้ายครับออกมา โอ้แล้วจ่ายลูกนี้ไปติดอีกครับ
ไม่ว่าอะไร ไม่อยากใช้จะเอาออกก็เอาออกได้ไม่เป็นไรผมแน่พึ่งผมมาติดเอง
ครับ ริมเส้นลูกนี้ยิงด้วยซ้ายแต่ว่าโอ้โหบอลเนี่ยทิศทางยังไม่ได้ครับ ยังได้เป็นลูกตั้งเตะแล้วเล่นเร็วเลยครับ Return แพ็คไขว้ส่งลูกนี้โอ้โหปั๊มบอกแม่มันยากเกินไปหรือเปล่าครับจินตนาการเนี่ยมันล้ำเกินครับ พี่แอมให้มาตรงกลางลูกนี้ มาไปก่อนแล้ว นี่ครับต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับจังหวะปะทะกัน 50-50 แบบนี้ครับ เจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ยเราเดินมาจับมือกันครับ กลับมาตั้งที่เพียดูครับลูกนี้ไม่เปิดทิ้งด้วยครับอ้าวแล้วจับบอลไม่ดี โดนแซะจากด้านหลังกรรมการให้เล่นต่อครับหนุ่ยตรงกลางทะลุมาแล้วครับปั๊ม แล้วยิงสวนเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยออกมาเล่นครับ
เขาทำหน้า พี่บอกไม่ บอกว่าไม่คือปกติเขาจะนั่งฮะจะลุกขึ้นเหมือนกับกระสับกระส่ายอ่ะบอกว่าไม่อ่ะหนูจะเอาเรื่องอะไรพูดกันด้วยเหตุผลเลย ผมอ่ะไม่ได้ยินหรอกผมไม่มีเวลาเดินลงไปเช็คหรอกคือก็ปากกาเมจิกมา แล้วจะ mark ยังไงอะครับ ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมอ่ะ ราคาเปิด
โอ้โหยิงเสาแรกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเนี่ยตอนนี้ทำแฮตทริกได้แล้ว โอ้สำหรับ Return นี่ครับตอนนี้ พยายามบอกเพื่อนร่วมทีมว่าให้ทำเต็มที่แล้วครับ เสียเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับ แล้วโดนสะกิดลูกนี้ได้ฟาวล์ จังหวะจะหลุดมาตรงกลางเนี่ย โดนสะกิดไปนิดนึงเอาครับได้ลูกฟรีคิกบ้างครับแป้นแล้น ฟรีคิกเล่นมาฟรีจริงๆลูกนี้โอ้โห ยังกดไม่ลงครับ ปกติเนี่ยเป็นคนที่ยิงได้ค่อนข้างดีเลยครับ ถือเป็นตัวจบสกอร์ของแป้นแลนเลยครับ โอ้โหแล้วดีดลูกนี้แท็ก หน้าบอลมันเฉียวเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
ฮัลโหล อ๋อเปล่า เดี๋ยว กลับบ้านค่อยไปคุยกันก็ได้
โอ้โหแท็กเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาครับ วันนี้พยายามจะยิงประตูเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองครับแต่ว่า ยังทำไม่ได้ครับแท็ก ลูกเมื่อสักครู่นี้ก็ใกล้เคียงครับ หลุดมาทางซ้ายแล้วแท็กนี่นะครับเอาจนได้เลยครับแท็ก โอ้โหแล้วจังหวะเนี้ยเหมือนโดนตามน้ำไปด้วยนิดนึงครับ แต่ว่าบอลเนี่ยเข้าไปแล้วด้านข้างสนามเอาน้ำให้ได้ครับปั๊ม โอ้แท็กเนี่ยยิงจนได้ครับ แต่ว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ โอ้โหพยายามจะ นี่ครับเมื่อวานอย่างที่บอกเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาครับ พยายามหาประตูให้กับตัวเองครับแล้ววันนี้ทำจนได้แล้วสำหรับแท็ก เจ็บก็คุ้มครับจังหวะนี้ โอ้ต้องชมเพื่อนเลยครับ จังหวะที่หักกลับมาให้เนี่ยขอแค่แพ้มันตรงกรอบครับ ก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ย พยายามวิ่งออกมา ปิดมุมครับ แต่แท็กเนี่ยสามารถชิงจังหวะเล่นได้ก่อนครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับเมื่อสักครู่ ให้มาทางขวายังติดครับหนุ่ยเตะทิ้งออกมาได้ครับ ได้เป็น เปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งครับ Return พี่แอม มองไกลแล้ว ทิ้งขึ้นหน้ามาลูกนี้หนุ่ยพยายามจะบังออกแต่เตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับ ถ้าจังหวะนี้แย่งได้ดีครับหนุ่ย อาร์มสาดโด่งขึ้นมาเป้าหมายตอนนี้มีอยู่2คนครับสำหรับ Return ให้มาสุดเส้นเอาแล้วปีนตรงกลางนัดมีพื้นที่แต่ว่าโอ้โหดูว่าทำบอลลั่นไปอีกครับ ปั๊ม จ่ายมาทางขวา แล้วดูว่าแม่ถนัดเท้าซ้ายจะล็อกกลับมาเท้าถนัดเนี่ยยังไม่ได้ครับดูว่ายังโดนประกบติดเลยครับ แล้วให้มาปั๊มโอ้โหดูว่าแม่ลูกนี้ ยังเตะทิ้งออกไปได้ครับแป้นแลน เวลาเนี่ยเหลืออีก2 นาทีเศษๆครับในครึ่งเวลาหลังครับ ปั๊ม ให้มาตรงกลางครับแม่จะทะลุออกมาทางซ้ายยังไม่ได้ครับแล้วจะสวนกลับแล้วครับแป้นแลน เปลี่ยนแกนมาตรงกลางครับ เนี่ยตัวผู้เล่นน้อยกว่า1คนครับอ้าวแล้วจังหวะนี้อาร์มยิงเข้าไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะเติมขึ้นมาแล้ว จังหวะที่ยิงประตูเนี่ยทำได้ดีครับอาร์ม เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแต่ว่าจังหวะเนี้ยขอดันขึ้นไปหน่อยครับ ให้แล้วเป็นประตูแรกของตัวเองด้วยครับ แม่แล้วจ่าย ดูว่าปั๊มโอ้โหลูกนี้แตะหลบผู้รักษาประตูไปแล้วยิงฝังเลยครับ
มันคือผู้สินสาร
ดูว่าแม่ เหมือนถอดใจกันด้วยครับสำหรับแป้นแล้น ผู้รักษาประตูเนี่ยขอลองบ้างครับจังหวะนี้ยิงไกลก็ยังไม่ตรงกรอบครับแม่ เนี่ยพยายามสู้เต็มที่แล้วเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยต้องยอมรับพวกเขาเลยครับ โอ้วันนี้ต้องบอกว่าถ้าตัวเนี่ยเท่ากันเนี่ยไม่แน่เลยครับ
ไอ้ นี่แหละ18อะ
ทดเวลาในครึ่งเวลาหลังเนี่ยเหลืออีก1 นาทีเท่านั้นครับ หนุ่ย ยังไปได้ครับหนุ่ย ล็อกมาแล้วโดนปีน แย่งมาได้ลูกนี้ให้ออกมาทางซ้ายเนี่ยโล่งๆเลยครับ โอ้โหจังหวะยิงเนี่ยนะไปช้าไปจังหวะหนึ่งครับพยายามจะหลอกแต่ว่า กองหลังของ Return เนี่ยยังไม่หลงครับ สำหรับเกมคู่ต่อไปก็จะเป็นเกมระหว่างแลมบี้ตู่จะเจอกับทางด้านบางบอนวิลล่าครับสำหรับเกมคู่นี้เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ก่อนเริ่มเกมนะหลังจบเกมเนี่ยเราจะเดินเข้าแถวแล้วเดินสัมผัสมือกันครับ จังหวะที่กระทบกระทั่งกันในเกมเนี่ยก็ให้มันอยู่ในส่วนของเกมการแข่งขันครับ